ละหมาดนั่นคือชัยฏอนมันพร้อมที่จะหลอกอยู่แล้วถ้าละหมาดมักริบเมื่อสักครู่เนี่ยมักริบให้อ่านสุเราะห์สั้นๆวัดดูฮาลงมาเนี่ยนะเพียงอ่านวัดตีกับวัลอัสเนี่ยนะสมมติสุเราะห์ที่เราคุ้นคุ้นหูเนี่ยเดินลงมาถามว่าเมื่อสักครู่อิหม่ามอ่านสุเราะห์อะไรเชื่อไหมครับมะมุมยังบอกว่าเออไม่ได้ฟังว่ะเอาตกลงแล้วเมื่อกี้ไปละหมาดที่ไหนอ่ะก็ละหมาดข้างบนนั่นแหละอะไรอิหม่ามอ่านสุเราะห์อะไรอ่ะเนี่ยคือชัยฏอนเนี่ยมันหลอกจนกระทั่งอะไรครับยืนอยู่กับอัลลอฮ์มันยังหลอกให้ไปอเมริกาไปญี่ปุ่นได้เลยวัลยาซุบิลละไม่เชื่อลองถามเถอะกี่คนที่ละหมาดแล้วใจนิ่งอยู่กับอัลลอฮ์สี่รอกาตน่ะเอาหามาสักคนหนึ่งเอาห้าเวลาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะหนักสุดเลยบางคนละหมาดทีวีเปิดอยู่ข้างหลังใช่ไหมล่ะละครมันจะอวสานน่ะเวลาก็จะหมดหูฟังนู่นนะแต่ยกมือห้องเช่าอ่ะบ้านที่เป็นห้องเช่าเล็กๆอ่ะเห็นสภาพแบบนั้นมาแล้วห่วงละหมาดก็ห่วงกลัวอาจารย์จะว่าละครก็จะจบจะปิดก็ไม่ได้แล้ววันนี้ถามว่านี่คือสิ่งที่บอกว่าเราไม่ทำให้เรานั้นชนะนัฟซู